ครับผมวันนี้อยู่นี่ฮะ เที่ยวงานแข่งเรือเสร็จก็แวะมากินเนี่ยฮะซูชิไม้นะครับผมเนี่ยฮะ ไปฮะเดี๋ยวไปดูครับว่ามีอะไรให้กินบ้างครับผมฮะซูชิมั้ย เดี๋ยวไปดูครับผม ครับมาแล้วฮะซูชิมั้ยนะครับผม
ครับผม
เมนูมาแล้วครับเดี๋ยววันนี้คุณบุญล้ำเขาจะเอาบุญล้ำเอาน้ำจิ้มให้คุณอาลีดีครับผม ครับ ถ้วยอยู่ไหนครับ
เอ้าเขามีใส่น้ำจิ้มอันนั้นให้เหรอ
นี่ครับผม
ครับกดน้ำจิ้มให้คุณอาลีเลย <laughs> ไม่ใช่นะอันนี้ค่อยล้างมือครับผมนะ
โอ้ยเอาไปเล่นที่อื่น
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับอันนี้มีอะไรบ้างครับคุณอาลี
ข้าวหมูคุโรบุตะ
ข้าวหมูไม่ใช่ข้าวหมูชาชูนะครับแล้วก็
คุณนี่มั่วจริง
นี่ฮะข้าวหมูอ๋อข้าวหมูชาบูนะครับผมนี่ฮะ
ชาบู
แล้วก็อันนี้เกี๊ยวซ่า
เกี๊ยวซ่าไก่กรอบ
ๆเกี๊ยวซ่า
ครับ
ไก่กรอบ
ขอน้ำจิ้ม
ไก่กรอบ
ขอน้ำจิ้มลูกชิ้นได้ไหมคะ
น้ำจิ้มไก่ <laughs> น้ำจิ้มไก่ไหมครับ
ขอน้ำจิ้มลูกชิ้นไม่ใช่แมวเราวะน้ำจิ้มมันนะ
คุณรีวิวแบบคุณนั่งหน้าเคาน์เตอร์ใช่ไหม
ครับนี่คุณลองจิ้มน้ำจิ้มเขาก่อนดิ
ลองแล้ว
อ่ะให้ผมลองว่างฮะ
ขอน้ำจิ้มไก่ได้ไหม
เกี๊ยวซ่าฮะ นี่ฮะเกี๊ยวซ่า จริงมันต้องกินแบบไม่จิ้มก่อนนะ
อืม
ครับ ไปฮะ
แล้ว
มีน้ำจิ้มแบบเดียวเหรอคะ อันเนี้ยค่ะ
อันนี้แนะนำให้กินแบบไม่จิ้มนะครับเกี๊ยวซ่าผมว่าอร่อยละนะ อันนี้ไก่กรอบ เดี๋ยวลองนะ อ๋อนี่ไงน้ำจิ้มหวานอันนี้ลองอันนี้นี่
แบบ แบบซอสพริกอะไรอย่างเงี้ยมีไหมซอสมะเขือเทศเลยแหละ
เนี่ยเป็นน้ำจิ้มหวานนี่ไง เดี๋ยวลองน้ำจิ้มหวานฮะ
นี่คืออะไรวะสเต็กเหรอ
ไปฮะ
มันเป็นเหมือนแบบหมูเอ็มเอ็มข้างใน
ไม่มือเดียวกันเนี่ย มีการทำไก่หล่นลงไปแล้วขึ้นมาไว้บนจานนะแล้วตัวเองก็เปลี่ยนชิ้นใหม่นะ <laughs> ดูนิสัยอะ
ก่อนยังไม่ตายเขาก่อน
มีอย่างนี้ด้วยครับผมอันนี้อารมณ์สเต็กเหมือนเขากึ่งๆสลัดนะโอเคนะดูมีผักมาด้วยนะ แล้วก็ราดน้ำจิ้ม สลัดงาญี่ปุ่นนะครับ มาฮะสเต็กหมูฮะ อ๋อมันเป็นสลัดคล้ายๆสลัดอ่ะ
เอาไปกัน
อร่อยอ่ะ นี่ฮะ
จิ้ม
ฮะ
หมูมันกรึบกรึบดิ
อืม
หมูมันจะกรึบกรึบ
อืม
เหมือนเนื้อกรอบ
อืม กินข้าววันอร่อยฮะสลัด อันนี้เป็นซูชิที่สั่งไปนะครับผมอันนี้ของผมเป็นทูน่านะแล้วก็แซลมอน
ไหนว่าทูน่า
นี่ทูน่า
เนาะทูน่าจริงๆมันตัวสีแดงเหรอ
ใช่ ใช่
เอ้าเข้าใจตลอดว่าทูน่า
อ่ะมันสุกไงที่เรากินทูน่ากระป๋องอ่ะ
เข้าใจว่าทูน่าตัวสีขาว
ไม่ใช่
แล้ว
เนี่ยฮะมาฮะหมูอะไรนะหมูชาชูชาบู ข้าว
ข้าวหมู
หมูชาชูน่าเป็นข้าวหมูชาชูนะ
ชาบู
ชาบูเหรอใช่เหรอ
แต่เรา ใช่แต่เราตั้งให้ใหม่เป็นข้าวหมูคุโรบุตะ
อะไรวะ
ใช่ไหมเขาต้องกินกับข้าวญี่ปุ่น
ใช่ครับอารมณ์คล้ายๆซูชิเหมือนกันนะ
อืม
นี่ฮะ อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อย
เฉย
เฉยๆนะโอเคครับผมเฉยๆนะ
ๆแม่ถ้าราดซีฟู้ดไปน่าจะเข้า
<laughs> อีกแล้วมาครับผม ข้าวหมูอะไรนะครับคุณอาลี
ข้าวหน้าหมูคุโรบุตะ
คุโรบุตะก็มาครับผม
<laughs>
ไปฮะ
ข้าวหน้าหมูชาบู
เมื่อกี้คุณอาลีเขากินคำเล็กไปครับนี่เราต้องกินคำแบบนี้ฮะ
ที่บ้านเรียกยัดหาค่ะอย่างเงี้ย
นี่ครับ
<laughs> ล่วงแล้วค่ะคุณน่าเห็นไหมคะ
คุณช่วยคีบหมูขึ้นมาให้หน่อยฮะ
มัน
ที่บ้านเรียกอะไรนะครับ
<laughs> ยัดหา
ครับ อารมณ์คล้ายๆกินเหมือนซูชิคำโตฮะ
ถ้าจะคำขนาดนี้ค่ะ
ครับไปฮะเดี๋ยวฮะ ย้อนแสงด้วยนะไม่สวยเลย
ค่ะ
อืมโอเคนะ อืมเลยฮะ สรุปจานนี้อร่อยสุดนะครับใช่ไหมครับ
คีบมาก
อ่ะไปฮะทูน่านะครับ
คีบอะไรจะต้องกระเด็น
เหมือนกันเลยฮะไปแล้วครับผมอะ ไม่ถนัดแล้วไปฮะ ไปอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวปั้นใหม่กันครับแป๊บหนึ่งฮะ
เอาช้อนด้วย
คุณเอาช้อนเถอะ
ไปฮะคุณอาลีเขาขออันนี้มาฮะน้ำจิ้มซีฟู้ดอยู่ไหนครับนู่นนะ
อร่อยอร่อยอร่อย
นี่ราดไปแล้วนะครับ
ไอ้ก็จะราด
เอาได้หน่อย
โอ้ย
อืม อืมอืมอร่อย
ใช่ถ้าราดน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยไปได้หมดเลยก็ไอบอกแล้วไม่เชื่อ
แต่ว่าถ้าสั่งแซลมอนแซ่บอะน่าจะอร่อย เรามาดูกันครับอันนี้คือคนที่ไม่ค่อยกินแซลมอนนะครับเขาก็เอาซีฟู้ดมาราดนะครับนี่ฮะ
แซลมอนมาโย ใช่ เพิ่มความ กลมกล่อมแล้วก็แซ่บ
ครับผมครับ คนไม่กินปลาดิบแต่อยากกินปลาดิบ เนี่ยถ้าคุณกินแซลมอนดิบๆจุ่มซีฟู้ดอย่างเงี้ยมันก็อารมณ์เดียวกันแหละ
อืมร่วง
อืม
อันนี้มันจะมีความหอมเนี่ยของการกิว
น่ะ นั่นน่ะ
แต่ถ้าดิบปุ๊บมันจะหยุ่ยๆอ่ะมันไม่ได้
คุณเป็นอะไรขนลุกครับ <laughs> นั่งกินอยู่ดีว่าขนลุก คือเขาไม่กินปลาดิบนะครับแล้วก็มาเจอปลาดิบเขา ตือว่าหยีแต่มันก็อร่อยแหละครับผมคิดไปเองก็เจ้าคิดไปเองคนคนนี้
อืม
<laughs> สู้คนนี้ไม่ได้ครับผมเนี่ยชนะทุกอย่างนะครับไม่งั้นไม่ได้คนนี้มาครับนะ <laughs> มาฮะ ต่อครับผมคำนี้ แซลมอน burn นะ คือวันนี้มันย้อนแสงมากเลยครับมันจะไม่สวยเลยครับผม อุ้ยจะหล่นอีกแล้วฮะ
คุณพูดเยอะอ่ะคุณต้อง
ลำบากมากเลยครับมันต้องแบบไปเลยฮะ
ใช่คุณต้องไม่พูดเยอะ
อืม
อุ๊ย
ทั้งหมดนะ365 บาทนะครับวันนี้ฮะ ก็ไม่แพงนะครับผม คนละ100 กว่าบาทกุบกิบนะครับ120อิ่มพอดีพอดีฮะ
คนละ 120 บาท
ไม่แพงแต่ไม่อิ่ม
ครับ เนี่ยราคานะครับ
ค่ะ
ก็ลองแวะมาดูนะครับผม
ห้า
ซูชิมั้ยนะครับพิจิตรนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับไปแล้วนะฮะสวัสดีครับ